โอ้โห ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงห้องน้ำนี่เลย จุดไฟทำพิธีอะไรเอ่ย ทำพิธีกรรมให้ครบถ้วน ทำพิธีกรรมให้ครบถ้วนไม่รู้ละ เช็ดก่อนละ โอ้โห ซาตาน ซาตาน เฮ้ย ขอบคุณ แต่ฉันต้องการจิตวิญญาณของคุณ no way อุ้ย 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 ปล่อย ปล่อยออกไป เฮ้ย เปิดมาแล้วค่ะ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้เหรอ เหมือนจะเปิดประตูไม่ได้นะคะ โอ้โห คือบังคับทำความสะอาดแหละ ดูแล้วอ่ะ อันนี้ห้องนี้ก็เปิดได้ เฮ้ย อะไร คือกลับมา คือกลับมาก็เล่นเลยเหรอ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมเลยจริงๆ ฝนตกด้วยนะคะข้างนอก โอ้โห เราสะอาดยังไงอะอ๋อ โอเค ถูนะคะ มันสกปรกเลยเธอเนี่ย โอ้โห ต้องเก็บด้วยนะคะ ต้องเก็บทีละอันเหรอ ถามจริง ใครเขามากินอะไรวะ ไม่ทิ้งไม่ดีอ่ะ อะไรอ่ะ เสียง เฮ้ย มีฟ้าแลบด้วยนะคะ เหมือนมันเป็นห้องนะคะ สองมืออ่ะ อีกมือนึงเอาไว้ทำอะไร อย่ามาเสือราวกัน ขวดสุดท้าย โอ้โห มีกฎแต่ละห้องด้วยว่าเราต้องทำงานห้องไหนบ้าง ถามจริง น่ากลัวมากเลย ใครเคาะประตูอย่ามาเคาะแถวนี้ไม่น่ารักเลย โอเค โอเค ทางเข้าเคลียร์ ไปอันนี้ห้องอะไร ล็อกเหรอ ประตู ถูกล็อกอยู่นะคะ เปิดไม่ได้ มิงกลัวจัง จะมีอะไรเปล่าอ่ะ โอ้ย เอ๊ะ เฮ้ย โอ้โห ห้องน้ำ ใครอื้อแตกเนี่ย ทำไมไม่เก็บให้มันดีๆ โอ้โห คุณพี่คะ โคตรจะสกปรกเลย ปิดประตูดีกว่า กลัว ปิด เอ๊ะ อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหม ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย สกปรกไม่ไหว อะไร เสียงอะไรอ่ะ โอเค สะอาดแล้ว เก็บขยะ ทิ้ง ทำไมไม่เก็บให้มันดีๆ เฮ้ย เฮ้ย เปิดม่านทำไม เฮ้ย ใครมาเคาะ ยังไม่เปิดค่ะ ยังไม่เสร็จ ขอทำความสะอาดก่อนนะคะ ใครอยู่ใน คือเราเช็คแล้วว่าข้างในมันไม่มีอะไรอ่ะ หลอนไปหมดละ ไม่มีอะไรมั้ง เจอแล้ว เก็บ โอเค อึ๊บ โอเค เสร็จยัง ห้องน้ำเคลียร์ โอ้ย ไม่กล้าเปิดประตูออกไป เอาอีกแล้ว เสียงเดินอีกแล้ว แสดงว่ามันมีอีกห้องหนึ่งแน่เลยค่ะ ไม่มีนะ โอ้ย โอ้ย กลัว ห้องนี้เคลียร์แล้ว โอเค เดินไปแบบช้าๆนะคะ โอเค เอ้ย ฟ้าแลบ ฟ้าแลบ แป๊บแป๊บ โอ้โห เจ้าของบ้าน อะไร เสียงฟ้าร้องเหรอ เจ้าของบ้านคือแบบ รวยมากอะ คือไม่จัดห้องอะ รวยจัดเลย ขอเก็บห้องนี้ก่อนแล้วกัน เราไปทิ้งขยะที่ไหนอะ ฮะ อ๋อ ขยะอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ย ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ยบรรยากาศ เฮ้ย เสียงอะไร โอ้โห ปิดก่อนเลยอุณหภูมิปกติ รีบทำรีบเสร็จดีกว่านะคะ หมิงว่า โอเค ทิ้งสิ ถือไว้ทำไม ต่อไปก็ การใช้ไม้ม็อบนะ ถูไป ทำความสะอาดคราบสกปรก โอ้โห สะอาดเอี่ยม บอกเลยว่าความสะอาดเป็นเลิศนะคะ เปิดไฟได้ไหม เสียงฟ้าร้องอีกแล้วค่ะ โอเค ห้องนั่งเล่น เคลียร์ ต่อไปก็คือ ห้องครัวนะคะ บ้านคือหรูพอตัวเลยนะเนี่ย เฮ้ย อะไร มีไม้ม็อบนะ ตีหัวนะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว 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 อ้าว ตัวอะไรอ่ะ หน้าแดงแป๊ดเลย เอาไม้ม็อบสงสัยกลัวไม้ม็อบนะคะ รีบหนีเลย เร็วๆรีบเก็บรีบไปเหอะ ตกใจเงาไม้ม็อบเก็บก่อน โอ้ยโวยวายจังเลยอ่ะ โอเค ห้องครัว เก็บ โอเค เหลือแค่ถูทำความสะอาดนะคะถึงจะอยู่ตรงนี้แล้วกันติดมุมนะ จะได้ปลอดภัยหน่อยนะคะ โอเค ถูไป ถู โอเค เรียบร้อย เคลียร์ห้องครัว เหลือทางเดินออฟฟิศนะคะ ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน โอเค อันนี้น่าจะเป็นออฟฟิศหรือเปล่า ไม่กล้าเข้าอ่ะ อ๋อ นี่เป็นทางเดินต่อค่ะ งั้นเดี๋ยวหมิงขอไปห้องนี้ก่อนแล้วกัน ข้างหน้าจะได้เคลียร์ให้หมดนะคะ ไม่มีอะไรนี่ ห้องนี้ก็ไม่มีนะคะ ดูล็อกค่ะห้องนี้ อะไร เสียงอะไรอ่ะ เจ้าของบ้านน่าจะใส่ชุดหมีนะ อะไรอ่ะ เหมือนมาเกาะกำแพงนะคะเมื่อกี้ เจ้าของบ้านใส่ชุดหมีแน่ๆ อ้าวถังขยะต้องเอาไปทิ้งข้างนอกเหรอเนี่ย เปิดสิ เปิด ทำไมไม่หมดสักที เคาะประตูอะไรก่อน โอเคนะคะ ถูเรียบร้อย หยิบกุญแจ อย่ามีอะไรนะ โอเคหมิงได้กุญแจมาแล้วค่ะ Key Office ห้องไหนห้องที่ล็อกเหรอ ห้องออฟฟิศคือห้องที่ล็อกหรือเปล่า โอ้ย โอเค ใช่จริงๆด้วยค่ะ กุญแจห้องที่ล็อกนะคะ โอ้โห สภาพห้อง เละมาก ถังขยะ อ๋อ โอเค โอเค แล้วเราก็ได้กุญแจห้องอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ อีกห้องหนึ่งนะ เก็บก่อน เก็บทิ้งก่อน อะไรอ่ะ โอ๊ย ทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะคะ ออกไป ไม้ม็อบกลัวไหมเนี่ย ตีนะ มันน่ากลัวมากเลย ทำไมเขาไม่ออกไปจากตรงเนี้ย อะไรอ่ะ เขาเกาะอยู่ตรงนี้เขาไม่ออกอ่ะ ออกไป เฮ้ย ขนลุก หายไปแล้วค่ะ หายไปแล้ว เขากลัวไม้ม็อบ เขากลัวไม้ม็อบ เราใช้ไม้ม็อบกันได้ <laughs> ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ โหเกาะ น่ากลัวมากอะเมื่อกี้ อยู่ๆก็มาเกาะ หมิงถอนหายใจรัวๆแล้วเนี่ยกลัวมาก เสียงอะไร เสียงเหมือนประตูเปิด เหลือห้องนอนกับห้องน้ำค่ะ เสียงเหมือนประตูเปิดเลยเมื่อกี้ เฮ้ย อย่ามาแอบดูอย่างนี้ ทำความสะอาดได้อยู่ น่ากลัวว่ะ โอ้ยแล้วหมิงต้องทำยังไงอะ หายไปเลยค่ะ เขาหายไปเลย ขนลุก เสียงประตูเปิด หมิงไม่รู้ว่าห้องไหนเปิด แต่ว่าห้องนี้หมิงรู้ว่ามันล็อกอยู่นะคะ เปิดได้ไหม เสียงอะไรอะเสียงทำไมมันเซอร์ราวอย่างนั้นน่ะ ตอนนี้หมิงระแวงไปหมดแล้วว่าเขาจะโผล่ตรงไหนบ้างนะคะ โอ้ย ประตูล็อกว้าย เขานั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ ขนลุก มีคนลุก แต่ต้องเปิดนะคะ ทำความสะอาดห้องให้ค่ะ ขออนุญาตเข้าไปนะคะ หนูจะทำความสะอาดให้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะ หนูจะทำความสะอาดให้ค่ะ หมิงเห็นอะไรมันเตะตาไม่รู้ค่ะ สีนี้ สวยจัง หนูขอทำความสะอาดให้ได้ไหมคะ เหลือห้องนอนกับห้องน้ำ แล้วถังขยะอยู่ไหน อ๋อ โอเค น่าจะเป็น อะไรอะ เสียงอะไร อุ้ย โอ้ย น่ากลัวมาก แล้วห้องกว้างมากๆเลยค่ะ แล้วเขาเปิด เหมือนเปิดแบบว่าคอมไว้นะคะ แต่เจ้าของไม่รู้ไปไหนนะ ข้างนอกก็ไม่มีใครเลยค่ะ อ๋อ ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มห้าสิบสาม ค่ะ โอเค ต่างนะคะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไร อ๋อ เสียงลำโพง โอ้โห เที่ยงคืนแล้วอยู่ๆก็อะไรก็ไม่รู้ อะไรอะ มันโหดขึ้นเหรอเที่ยงคืนเนี่ยฮะ ทิ้งไปสิ โอ้โห ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงห้องน้ำนี่เลย จุดไฟทำพิธีอะไรเอ่ย ทำพิธีกรรมให้ครบถ้วน ใครท่องอะไร ฮะ ทำพิธีกรรมอะไร ทำพิธีกรรมให้ครบถ้วนไม่รู้ละ เช็ดก่อนละ โอ้โห ซาตาน ซาตาน อุ้ย ขอบคุณ แต่ฉันต้องการจิตวิญญาณของคุณ no way อุ้ย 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 ปล่อย ปล่อยออกไป ทำไมเสียงประตูเปิด แต่อันนี้มันไม่เปิด เออ ปล่อย ใครวะ อะไรอ่ะ ฮะ อุ้ย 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 ขอทางหน่อยค่ะ ขอไปด้วยค่ะ ฮะ อุ้ย อะไรอ่ะ แล้วหมิงต้องทำอะไรอ่ะ
สำหรับใครที่ผ่านด่านนี้แล้วได้ chapter 1ก็
โอเค
มาพูดคุยกันได้นะคะ
หนี <sighs>
สำหรับหมิงเนี่ย หมิงก็ได้เหมือนเดิมอ่ะ คือเขาเดินทะลุเหมือนแบบว่าเราปลดปล่อยปีศาจออกมานะคะ
คือ คุณทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้วแต่เสียชีวิตหลังจากปล่อยปีศาจไป
สรุปเรื่องนี้ก็คือเราเป็นแม่บ้านที่เข้าไปทำ ความสะอาดในบ้านหลังหนึ่งนะคะ
คุณเป็นแฟน
เป็นบ้านน่าจะเป็นบ้านของวัยรุ่น
ของนักธุรกิจ
เพราะว่ามีทั้งคอมมีทั้งสเก็ตบอร์ดนะคะ
เอ้ยคุณเป็นแฟนของธุรกิจของคุณ การสิ้นสุด 2
แล้วก็สไตล์บ้านแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะคะ
อ้าวจริงด้วยเห็นไหม มีการสิ้นสุด 1 การสิ้นสุด 2 อ่ะ
แล้วเหมือนกับว่าวัยรุ่นคนนี้น่าจะทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง
คือหมิงตายเพราะว่าหมิงปล่อยปีศาจใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับซาตานนะคะ โดยตัวเขาเนี่ยก็น่าจะเป็น
แล้ว
ตัวสีขาว ปีศาจตัวสีขาวนะคะ
หมิงต้องทำยังไงอ่ะ
ที่จะคอยออกมา เหมือนดูเราว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปค้นพบว่า ห้องที่ทำพิธีนะคะ แล้วก็ทำการปลดปล่อยปีศาจออกมานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย